TGN We are Gamer สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SRKShirokami TV นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กับเกม Outlast นะฮะ เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยดีกว่านะ part ที่แล้วนะเราตกจากชั้นบนนะฮะ และพร้อมจะมีคนมาถามชื่อ แล้วเราก็ค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าตัวอักษรเนี่ยปุ๋ย นะฮะโอ้ย Proclaim the Gospel แปลว่าอะไรไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าเรามาไปต่อกันดีกว่านะ ประเด็นคือเราจะไปที่ไหนไงประเด็นน่ะ เข้าไม่ได้อีก ไม่ต้องห่วงครับ ทุกทางเข้ามักมีทางออก อุ้ย กดลิฟต์ อุ้ยอุ้ยอะไรอะ อะไร อะไรร่วง เมื่อกี้มันมีอะไร กูกดลิฟต์ไม่ใช่เหรอ ไม่มีอะไรเนาะ เสือกล็อก เฮ้ย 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 ลุง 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 เฮ้ย ลุงโรคจิตปะเนี่ย แต่ละห้องนี่มันอันตรายนะฮะ เข้าสักห้องดีกว่า เกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินขนาดหนักครับผม มันเป็นเหตุการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากฮะ เกมหลุดครับ ครับผม แล้วก็จะมาต่อกันเลยดีกว่านะฮะ เราก็เรียนทางจนได้นะฮะ เฮ้ย มีทางนี้ด้วยเหรอ จำได้ว่าไม่เคยมานี่ ปิดแป๊บ เอ้ย เปิดก่อนดีกว่า สุดมันต้องใช้เมาส์หรืออะไร อ๋อ คีย์บอร์ด มีอะไรให้เก็บไหมที่นี่ <laughs> สบายไหม ไม่ไหวบอกผมนะ ไม่มีอะไรให้เก็บเลยนะ เฮ้ย แบตเตอรี่ก็ได้ เอามาเถอะ ไม่มีก็ไม่มี ปิดประตูก่อนดีกว่านะ ผมว่าตรงนี้ก็ศพมันเยอะดี มีอะไรเก็บไหม แป๊บนะ โอเคครับ เก็บ กด J แล้วกด อะไร Wall Rider คนไข้ชื่อ Walker เป็นเพศชายครับ มาที่นี่แหละ นี่ไม่มีอะไรให้เก็บเนาะ To peek hold Q R E นะ peek คือเนี่ย แล้วมันจะสอนทำไม อย่าบอกว่าไม่มีอะไร ขอไม่เท่าไหร่ เฮ้ย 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 ไม่ดีมั้ง ตอนนี้ได้เหรอ ไอ้บ้า ยังไม่มีปืนเลย เดี๋ยวเอาละมันไม่มีปืนครับ ไม่ดีมั้ง ไม่ดีมั้ง อุ้ย อุ้ย เอาละ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาละ เอาละ go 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 ก็ไม่เท่าไหร่นี่ฮะ โธ่ เฮ้ย โอ้โห สยองเลย โอ้โห สวัสดีครับ สามคน โอ้โห กูเดินผ่านหน้ามึงจะฆ่ากูไหมเนี่ย ประตูก่อนนะฮะ อุ้ย ไปจางไปขอโทษครับ บางทีวีคุณหน่อย หน้าตามก็ อะไรอะ มีคนดูรายการที่มันเสียไปแล้วเหรอ คนบ้า บอกคนเมนอะไร เขาเหมือนผู้ป่วย เขารอด เขาเป็นผู้มีชีวิตรอด ไม่ว่าจะเกิดขึ้นที่นี่ แต่ก็ไม่มีอะไร แต่ก็ไม่มีใครกลับบ้านได้เลย ตายแล้วลูก โอ้โห <laughs> หน้าลุงเนี่ย แล้วเขาว่า นี่ โอ้ ลุง ลุงน่ากลัวมากอ่ะ แล้วเข้าไปยังไงอ่ะ อ๋อ ก้มได้ แล้วห้องนี้มีอะไร อย่าหายใจดังดิ เฮ้ย ตำรวจ ตำรวจใช่ปะ หรืออะไร ไม่น่าใช่ตำรวจนะ มึงปิดเบาๆไม่เป็นเหรอวะ เปิดเบาๆยังเป็นเลย เฮ้ย ของเด็ดของดีนี่ว่า ขอเก็บหน่อยดิ ทำไมเราเก็บไปได้ มันเป็นอะไรกับโต๊ะเนี่ย โต๊ะเป็นกระจกเหรอ ว่าแล้วฮะ เราจะเข้าไปยังไงอ่ะ อ๋อ ทางนี้ สวัสดีจ้า เขามาเก็บแบตเตอรี่ ต่อครับต่อ โหลุง ไม่ตื่นนะ ถ้าตื่นนี่ผมไล่ตบถึงบ้านเลยนะ อย่านะ อ่ะ เปิดนะปิดประชดแม่งเลย ครับ สวัสดีครับลุง ลุงโดดปัง <laughs> ฮ่าโดดปัง เอาละฮะไปต่อกันเลย อย่าลืมครับ มันแค่เกมมันทำอะไรเราไม่ได้ กูตายแล้วกูตายแล้วโอเคโอเคโอเคกูตายแล้วกูยอมแล้วไม่ทำอะไรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังไงยังไงยังไงเฮ้ยมือ ลุง
Get the fuck away from me.
เอาไล่อีก มาบีบคอแล้วยังไล่ ไล่วะยิงแล้วก็ถีบถีบถีบลุงแป๊บ โดด โดด โดดเหยียบ ถ่ายแม่งนะถ่ายมันไส้เอาเปิดอินฟราเรดเลย ถ่ายแล้ว จำไม่ได้นะวันนี้ จำไม่ได้นะ ไปต่อครับ ไม่มีอะไรต้องกลัว พูดอย่างนี้ที่ไรก็ยังไงก็กลัวที่นี่อยู่ดีมันมืดมาก ไอ้นี่มันก็โอ้โห แต่ละคนไม่ได้ปิดประตู เจอเมื่อกี้ไม่เอาอะนะ ที่ห้องนั้นเราเก็บอะไรไปได้วะลืมแล้ว เฮ้ย อะไร ดูแค่ลูกไปหาย โอ้ สุดยอดสุดยอดดีดีดี เจอมีประโยชน์ทีเดียวฮะ หายใจดังอีก ไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้นนะเพียงแค่เราเดิน ไป ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ใช่ไหม เข้าไปฮะไม่ต้องกลัว ลุง เมื่อกี้ผมก็ไม่เอานะลุง ไม่เอานะรอบนี้ ผมไม่เล่นแล้วนะลุง แต่ขอบคุณนะลุงที่ นำทางผมอะ ใครปิดประตู ใครปิดประตูอะ อะไรกัน เฮ้ย เดี๋ยวฉัน ใครปิดประตูใครปิดประตูกัน มันก็เปิดสิอีดอกไอ้ มันเปิดอย่างนี้ป่ะ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ย You made me sick ตายตาย เฮ้ย ห้องนี้อีก ไม่มีอะไรฮะ อ๋อกระจกแตกห้องนี้มีเลือด Witness พยาน พยานงั้นเหรอ เองนะพยานเฮ้ยมีโน้ตนะมีโน้ตมีโน้ต The Witness พยาน โอ้โหอย่างยาว ไม่อยากแปลเลย ช่างมันเถอะไม่แปลดีกว่าผมว่า ไปเปิด โอ้ อี คราวนี้มีทั้งมือทั้งหัว ด้วยพลังแห่งเช็ดแห่งขี้นั่นเอง มันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นนะเดินไปเพราะความกล้า หันซ้ายและเปิดประตูอ้าวมีคีย์การ์ดนี่หว่าลืมไป เปิดฮะอุ้ยตำรวจไม่เอานะ ไม่เอาตำรวจ ไม่เอานะถือกล้องไว้ดีกว่า ลืมอัดเลยเนี่ย เอ้ยไฮเหรอ เชี่ยมดีดีดี นะเดลไลส์ เขาโกหก ใครโกหกคุณ ไม่มีหรอกที่เนี่ยผมเป็นคนดีผมไม่ใช่คนโกหกไป เล่นคอมกันดีกว่า โหลดเกมกันดีกว่า เกมอะไรกันเอาลาสดีไหม กล้องวงจรปิดนี่ใช้ได้สมบูรณ์แบบ นะส่งข้อมูล security เฮ้ย ใครอะไอตัวที่มันถามชื่อเราว่าเฮ้ยมันทำ เฮ้ย มันตัดไฟ We have to contain it อะไร ไฮล็อกเกอร์น้ำตัดไฟเอาตายแล้วซ่อนซ่อน ซ่อนซ่อน ไม่โผล่นะ ถือกล้องนะถือกล้องนะ ถ้ารอดนะมึงสวยโอ้โห ดีเดนพิกอ่านโน้ตก่อน นี่คือไอ ตัวใหญ่นั่น ที่เจอใน ไฟล์ผู้ป่วย ฮะไอตัวนี้ชื่อคริสวอลเกอร์งั้นเหรอ ตายแล้ว เลือดมีเลือดมากมายอยู่ที่มือของเขา แต่ก็ไม่ได้ใช่ทุกอย่างอะไรของเขาวะแปลมั่ว อย่านะ อย่านะ อย่าโผล่มานะ ขอร้องไม่เอานะ ไม่ใช่หมูนะ อย่าเปิดอย่าเปิดโอ้ยโอ้ยมันเปิดตู้ข้างๆมันเปิดตู้ข้างๆ จะหายใจไว้ อย่าหายใจดังมันหันมาแล้ว อย่าหายใจดังกูบอกแล้วอย่าหายใจดัง สูงว่าแบบ อย่าหันมาโอ้ยมันไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วรอดแล้ว รอดแล้วชิน มึงรอดแล้วชินมึงรอดแล้ว มึงรอดแล้ว มึงรอดแล้ว3 2 1โอเค โอเค กูรอดแล้ว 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 มันหายไปแล้ว มันไม่มาแล้ว กูรอดแล้ว กูรอดแล้ว ไม่เสีย ไม่เสือก ไม่ เจอปลายครับผม เปิดนะ โน้ตเอ้ยไม่ใช่เจอร์นอลดิ เฮเลนกราเนต ไม่อ่าน เสือ ไม่ตัวดำกันนะ ไม่ตัวดำกันนะ เฮ้ย ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด เปิดได้ฮะ โอเคห้องนั้น เปิดไม่ได้ครับ โอเคฮะ ห้องนี้ครับ จะรอดแล้ว เดี๋ยวก็เปิดอินฟราเรดไม่นานอ้าว ห้องไหนแน่ ห้องไหนกันที่เปิดได้ ห้องไหนล่ะ ห้องไหนกันล่ะ มันอยู่ที่ไหนงั้นเหรอ แล้ว security อ๋อ security ทางแรกที่เรามาไงล่ะ โอ้ย มืดขนาดนี้เลยเหรอ เข้าใจคิดเนาะ ตกใจไม่ตกใจอะไรตกใจต้นไม้ แล้วไอ้ทางข้างล่างเนี่ยไปเฮ้ย มันเปิดขึ้นแล้ว ชั้นใต้ดินถูกเปิด ใครกันล่ะ ใครเป็นผู้เปิดกันล่ะ ตายแน่ เอาเป็นว่าก็ขอจบ part เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะฮะ แชร์นี่ลืมไม่ได้เลยนะ แล้วถ้า ไม่ชอบก็ช่วยก็ dislike ไปได้เลย หรือจะคอมเมนต์ติชมคลิปนี้ก็ได้นะ จะบอกว่าผมเล่นไม่เป็นเลยอะไรก็ได้ มันก็จริงแหละก็ผมเพิ่งเล่นนะ ผมไม่ได้เล่นจบมาครั้งแล้ว ก็ ถ้าใครชอบอย่าลืมทำตามนี้นะ ไม่ชอบก็เหมือนกัน โอเค ก็อย่าลืมติดตามผลงานอื่นๆด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย see ya.